สวัสดีเตยหอมเอง ส่วนคนนี้ชื่อเค้ก จริงๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิป vlog ปกติธรรมดาทั่วไปนั่นแหละ แต่เรื่องมีอยู่ว่า
ในการถ่ายทำคลิปนี้นั้นมีอุปสรรคมากมาย เช่น
อุปสรรคอย่างแรกเลยก็คือการถ่ายงาน ก็คือนัดกันมาตอน เก้าโมง แต่ทุกคนมาสายกัน ซึ่งพวกเราเองก็ทำอะไรกันไม่ได้ สิ่งที่ทำได้อย่างเดียวก็คือการรอ
รอนานๆก็อาจจะบั่นทอนหัวใจ อย่าให้นานเกินไป ก่อนอะไรมันน่าจะสาย
Fantastic baby.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะพาทุกคนไปกินข้าวกัน ซึ่ง
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคน
เย้ทุกคน วันนี้นะคะเรา ฮัลโหล ฮัลโหล หนึ่งสองสามฉลามขึ้น อันยง อันยงอันยง
อันยง กองสั่น
วันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนไปกินข้าวกันที่ร้าน
ต้นน้ำ
เย้ ก็คือแบบเป็นร้านอาหารของแบบเพื่อนๆเราเองเราได้ยินแบบเสียงลือเสียงเล่าอ้างมาจากแบบใครหลายๆคนแม้กระทั่งแบบครูต่างชาติของเราเองว่าพิซซ่าร้านนี้อร่อยมาก เพราะฉะนั้นพวกเราจะพลาดกันไม่ได้ถูกปะ
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ตรง
ที่ร้านต้นน้ำ บ๊ายบาย อันยง
คุณรู้ไหม ไม่รู้
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
สุดท้ายก็แบ่งเป็นเป็นเป็นสี่มึงเอาไปยังยัง อันนี้มึง มันก็เอาไปสองก็ได้ กินหมดไหมเออมึงที่ว่ะ
สภาพกูนะ
ทุกคน
สวัสดีทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่บิ๊กซีกัน เข้าสู่ช่วงสาระมีอยู่จริง
อย่างเงี้ยเหรอ ทุกคนรู้ไหมว่าโปรตีนอ่ะ มันมืดจังวะ
โดยแหล่งอาหารที่ให้โปรตีนเช่นเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลานมไข่เป็นต้นโปรตีนมีความจำเป็นต่อการทำงานของร่างกายเพื่อให้ร่างกายมีความเจริญเติบโตรวมไปถึงช่วยสร้างกล้ามเนื้อฟื้นฟูกล้ามเนื้อ และซ่อมแซมเนื้อเยื่อส่วนที่สึกหรอได้ โดยแหล่งอาหารที่ให้คาร์โบไฮเดรตได้แก่อาหารประเภทแป้งและธัญพืชทั้งหลายเป็นกลุ่มอาหารหลักที่ให้พลังงานและช่วยส่งเสริมระบบการย่อยอาหารให้มีสุขภาพดี โดยแหล่งอาหารที่ให้เกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆมากจากฟักทองมันเทศสีเหลืองถั่วฝักยาวเป็นต้นซึ่งเกลือแร่และแร่ธาตุต่างๆจากพืชผักเหล่านี้เป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการและขาดไม่ได้ เพราะเป็นส่วนประกอบของอวัยวะและกล้ามเนื้อช่วยซ่อมแซมเซลล์ที่เสียหายป้องกันการบาดเจ็บของร่างกาย โดยแหล่งอาหารที่ให้วิตามินมาจากผลไม้ชนิดต่างๆ เช่นกล้วยส้มมะละกอเป็นต้นวิตามินสามารถแบ่งเป็นสองจำพวกได้แก่วิตามินที่ละลายในน้ำและวิตามินที่ละลายในไขมัน
แต่สวยอยู่
โดยแหล่งอาหารที่ให้ไขมันจะแบ่งเป็นไขมันอิ่มตัวที่ส่วนใหญ่จะได้จากสัตว์เช่นน้ำมันหมูน้ำมันไก่น้ำมันจากวัวเป็นต้นและไขมันไม่อิ่มตัวจากพืชบางชนิดเช่นน้ำมันปาล์มน้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะกอกเป็นต้นซึ่งประโยชน์ของไขมันช่วยในการดูดซึมของวิตามินที่ละลายในไขมันให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนอกจากนี้ยังช่วยในการป้องกันการกระทบกระเทือนของอวัยวะภายใน
กดไม่ติด คุณพอได้ไหมงานนะ เกิดขาขายาวค่ะแบบมันสูงร้อยแปดสิบ มันมีสัตว์ประหลาดมาไม่ได้อีกตัวนึงอ่ะ อ๋ออีกตัวนี่หว่า กุสา
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ เราจะไปร้านต้นน้ำ
ไม่เอาไม่ได้ไปร้านนั้นเหรอที่ที่บอก
เราเปลี่ยน location แล้ว จริงๆแล้ว เค้กรอเรานานมากแล้วนะ
แต่เรารอคนนี้นานมากเลยนะคะ
ไม่ใช่บอกว่า
เรามีข้อผิดพลาดหน่อยเพราะว่า เอิ่มเราลดเสียงนะคะ เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทำร้านใช่ไหมพอพอร้านของมีทำเติมอย่างนี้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 
เราต้องทำแบบ
ก็เลยก็เลย
อารมณ์นี้
สวยงาม
หนึ่ง
พูดสิ พูดเลยเรามีตังร้อยยี่สิบนะคะ เพื่อที่เราจะไปกินอาหารร้านนั้น แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเขาราคาเท่าไหร่ เอ้ยตังค์เฮีย
ก็ค่ะตั้งเกียร์ค่ะ เราจะไม่พูดอะไรกันเลยนะคะ
ออกมา นี่
โอเคโอเค
ดีเท่าไรไม่เสี่ยงเกินไปกว่านี้เพราะมันอาจจะไม่คู่กันอยากเป็นคนสำคัญแค่เพื่อนแล้วกันเพราะฉันไม่มีเธอไม่ได้
เออโคตรญี่ปุ่นเลยดูดู feel ข้างหลังดิ
ดีอยู่แล้วที่เธอไม่รัก
มีคนชงน้ำไว้
เราอาจแยกทางไม่
เอาไปอะไรอ่ะ
ก็ได้ ทนไม่ไหวทำเป็นคนทำร้ายเธอให้ช้ำและซ้ำ
ประเทศไทยจะประพบเข้าร่วมด้วย ถือเป็นงานรวมตัวแทนระดับโลกครั้งใหญ่ในรอบหลายสิบปี โดยที่มหาวิทยาลัยเวสต์มินสเตอร์แอบบีย์ซึ่งเป็นสถานที่จัดงานสามารถรองรับแขกได้ราว สองพัน คนค่ะ กลับมา
ไม่ใช่ฉันก็คงไม่เป็นไรอยาก
คนเยอะมากพี่เค้ก คนเขาซื้อผักกันเยอะมากเลย
มันมาแบบ
ไม่มีตังค์ให้กดแล้ว
คลิปเราไม่มีแผนอะไรเลย เราไม่มีอะไรเลยในการ
สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เรา
ทุกวันก็พอจะรับไหว
มันทำไม่ได้ มันไม่เหมือนกันเลย เพราะว่าเราไม่มีความรู้และประสบการณ์
เราถ่ายคลิปไม่เป็น ทุกคนรู้ไหมว่าโปรตีนอ่ะมืดแต่ว่า มัน
ใส่กล้อง
มันช่วยซ่อม สร้างสารอาหาร เนี่ยหน้าปก
ฉันไม่มีเธอไม่ได้
ไม่ต้อง
เสียดายที่ได้แค่เก็บไว้ เพียงแค่ฉันกลัวว่าเธอจะจากไป ทันทีที่รู้ว่าคนที่เธอ
เขาไม่ทำใจให้เราทุกคน
คือเพื่อนไม่จริง คือคนที่คิดคิดไปไกล
มันเป็นแฮม
คนที่ใจมันก็ดีเท่าไรไม่เสี่ยงเกินไป วันนี้
สั่งเป็นบาง เขาทานพวกเรา
ตัวฉัน
ปลา
ปลาให้หมด
อะไร